น้องพญา เขาโค้งอกนูนใหญ่ท่านผู้ชม นี่ เขาโค้งอกนูนใหญ่ ธรรมชาติ เนื้อเป็นหินท่านผู้ชม อกนูนใหญ่ ธรรมชาติลมเพชร มีเม็ดแร่เม็ดตามองค์พระธรรมชาติ นี่เป็นหินเลยท่านผู้ชม ของแท้นะท่านผู้ชม หาดูยาก เขาโค้งอกนูนใหญ่ นี่ท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกนี่ ท่านผู้ชม สนใจติดต่อได้ ทราย Jamlong มีสององค์ท่านผู้ชม อกนูนใหญ่ เขาโค้ง นี่ สวยธรรมชาติ สนใจติดต่อได้ ทราย Jamlong สีออกน้ำตาลน้ำตาลท่านผู้ชม ธรรมชาติ ท่านผู้ชม สวย คมชัด สีน้ำตาล เม็ดแร่ท่านผู้ชม นี่เม็ดแร่เต็มองค์พระ ลายนิ้วมือ ที่ขาวๆ เพชรๆ แร่นะท่านผู้ชม ที่ออกผิวขาวๆ สะท้อนแสง เม็ดแร่ ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม ธรรมชาติรอยตอก นี่เป็นหินนะท่านผู้ชม สีน้ำตาลเข้ม ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สนใจติดต่อได้ ทราย Jamlong 062 636 3451 หาดูได้ยากนะ อกนูนใหญ่ เขาโค้งอกนูนใหญ่ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ